ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เก็บนะผมเอารถมาลองก่อน นะเมื่อกี้ผมวิ่งมามันล็อกแล้วแหละ แต่ว่าเราจะลองใหม่นะครับ ยังไงดีอย่างนี้แล้วกันนะน่าจะเห็นทั้งคู่น่าจะเห็นอันนี้ด้วยน่าจะเห็นไมล์รถด้วยนะ เดี๋ยวผมจะขับนะครับแต่ว่าจริงๆเราจะได้ยินเสียงเวลาเขาล็อกนะ นะผมไปนะ เห็นไหมรถเขาล็อกแล้ว สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราจะมาติด speed lock speed lock speed auto lock รถวิ่งแล้วล็อกเองนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Mirage นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปติดบนรถกันนะครับ นี่ครับรถคันนี้ครับ พี่มาจากไหนครับเนี่ย
บางบัวทอง
บางบัวทอง นะ
ถือโอกาสมาเที่ยวด้วย
ใครบอกอยู่บางปะกงไกลนะครับนี่บางบัวทองนะคันนี้เดี๋ยวเราจะมาติด auto speed lock นะครับก็คือ เวลาวิ่งแล้ว รถความเร็วถึง20มันก็จะล็อกเอง เราแกะออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้สายไฟเส้นนี้นะตรงสวิตช์กระจกเนี่ย น่าจะเป็นเส้นนี้น่าจะเป็นสายไฟเส้นนี้น่าจะเป็นสายกาวเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วก็เขาจะมีปลั๊กตรงนี้อีกอันหนึ่ง ปึ๊บ ปลั๊กอันนี้ เขาอยู่ตรงนี้ นี่เขาจะอยู่ข้างๆนี่ผมงัดออกมานะ ออกมาปุ๊บสำหรับ รถตัวเนี้ย รถโฉมใหม่เนี่ย มันเข้าสายคู่นี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นโฉมเก่ากว่านี้มันจะเข้าไม่ได้เราจะต้องมีชุดอุปกรณ์เพิ่มนะ เดี๋ยวเราจะถอดเรือนไมล์ออกมานะครับในเรือนไมล์เนี่ยเขาจะมีสาย speed lock เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ สาย speed lock อยู่นี่นะครับ มันจะมี2สีนะคือถ้ามันไม่เหมือนกันก็ไอ้นี่ นับนะครับ1 2 3 4 5เส้นที่5จากขวานะครับข้างที่ไม่มีตัวบีบนะตัวบีบจะอยู่ข้างนี้เห็นไหมข้างที่ไม่มีตัวบีบบางทีอาจจะไม่ใช่สายสีเหลืองก็อาจจะเป็นสีเทาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ที่เดียวกันนะอีกทีนะนับจากขวานะ1 2 3 4 5เส้นที่5นะครับ เราสายสีชมพูต่อเข้าไปเลยครับ ไฟหลังคานะครับ ผมหาไม่เจอ ผมหาในข้างในไม่เจอเสียเวลาแล้วเราเอาตรงนี้เลยเนี่ยสายสีแดงนี่คือไฟหลังคานะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกับสายสีม่วงที่กล่องนะ นี่ผมก็ลากสายขึ้นมาเลย จริงๆแล้วเราไปเอาตรงเสาก็ได้มันจะอยู่ตรงเสาตรงนู้นแต่ว่ามันลากไกลกว่านะครับเราลากจากตรงนี้น่าจะใกล้กว่า นี่นะแล้วเราก็จะเอาเทปพันไว้นะครับ อันนี้เราก็พันคืนครับ จะได้แน่นแล้วเราก็กดตัวขอบไฟเข้าไปเหมือนเดิม โอเค นี่ครับ เรียบร้อยสายผมลากมานี่ละเดี๋ยวผมลงมาต่อที่กล่อง ไม่มีอะไรละเหลือแค่นี้ ฮึบ เก็บอันนี้ครับ ปลั๊กนี้ที่ผมบอกนะครับที่อยู่ข้างในเนี่ยนะ นี่นะสีเทาเนี่ยล็อกสีเหลืองปลดล็อกนะครับเราเอาสีน้ำเงิน ของกล่องเนี่ย สีน้ำเงินของกล่องเนี่ยเข้าสีเทาสีขาว เข้าสีเหลืองนะครับที่ปลั๊กกดกระจกนะครับเขาจะมีอันนี้นะสีเหลือง สีเหลืองเป็นไฟนะครับสีเทาเป็นกาวนะไม่รู้ถ่ายไปยังถ่ายซ้ำอีกทีนึงแล้วก็ไอ้เส้นสีเหลืองเส้นนี้ก็คือสายไฟหลังคานะครับต่อเข้าสีม่วงนะข้างในก็เหมือนเดิมแล้วก็ข้างบนสายสีชมพูนะครับต่อตรงที่ผมบอกเดี๋ยวผมเก็บงานแป๊บนึงนะมีคนก็บอกว่า พี่ ตอนเก็บทำไมไม่ถ่ายให้ดูด้วยเราก็เอ้าเลยอะ ก็ตอนถอดก็ถ่ายให้ดูแล้วตอนเก็บต้องถ่ายด้วยเหรอวะ บอกบางที ดูไม่ทั่วถึง จัดไปจะให้ดูด้วย ตอนเก็บยังไงนะครับ ปลั๊กออกมาเอาออกมาที่เดิมนะครับไอ้ที่เราพันไอ้ที่เราต่อไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บข้างในนะ ตอนนี้สายเอามางี้ปุ๊บ อันนี้ผมจะพันเก็บก่อน ใส่กระจกออโต้ด้วยนะไม่รู้ใส่กี่บานเดี๋ยวเราถามลูกค้าก่อน ใส่กระจกออโต้ด้วยแต่ไม่รู้เขาจะใส่กี่บาน ผมพันไว้อย่างนี้นะ เก็บข้างบนก่อนข้างบนมีน็อตตัวหนึ่ง อันนี้กรอบ สวิตช์ใส่ครับ นะแล้วก็ใส่คืนเข้างี้ แล้วก็เอาลงล็อกครับ แล้วกดลงไปครับ โอเคเรียบร้อย อันนี้ ใส่คืนให้หมดครับ มีอะไรมาใส่คืนให้หมดจำได้ว่าคาเมล่าช่อง2ผมจำได้ว่าอยู่ตรงนี้อันนี้กดลงไปครับที่ผมเอาออกเลยมันจะได้ทำงานง่ายทำงานสะดวก กล่องเรารัด cable tie ไว้ก่อน รัด cable tie ไว้กับชุดสายไฟด้านใน จะได้ไม่หล่นไม่ดึงสายไฟด้วยนะ ไม่หล่นด้วยไม่ดึงสายไฟด้วย กันลื่นอยู่อันนี้จำได้ อย่าสังเกตดูนะผมจะไม่กดหน้าลงไปนะผมจะดันเข้าไปแล้วดึงหลังนะเห็นไหม ทีเนี้ยปลั๊กอ่ะอันไหนเป็นอันไหนเสียบเลยครับ ไม่ใช่มันก็จะไม่เข้าครับจับเสียบเลยอันไหนไม่ใช่มันก็จะไม่เข้าเพราะปลั๊กเขาจะเป๊ะหมด มีอันเนี้ยเสียบยากอันเดียวอันเนี้ยน่าจะเป็นเขาต่อเพิ่มขึ้นมา สวิตช์ไฟมันเป็นเขียนว่าคาเมล่านะแต่เราไม่รู้ว่าสวิตช์ไฟอะไรโอเค นี่ครับ เรียบร้อยไขน็อต2ตัวเป็นน็อตเหล็กโอเคครับชุดนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไป ติด กล่องออโต้กระจกนะครับฝั่งคนนั่งนะ สตาร์ทรถครับ เอานะ เดี๋ยวผมจะเดินหน้า ใส่เกียร์ D นะครับแล้วก็ขับ ตอนนี้ประตูมันยังไม่ได้ล็อกนะครับ ไม่รู้เห็นไหมนะอ่ะผมเหยียบคันเร่งนะอย่างน้อยเราก็จะได้ยินเสียงล็อกนะอ่ะผมจะให้ดูฝั่งนี้ ให้ดูฝั่งนี้เลยอ่ะเอานะผมขับนะ เห็นไหมรถเขาล็อกแล้วนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกถ้าเราดับเครื่องแล้วเขาจะปลดล็อกเองแต่เมื่อกี้ที่ผมดับเครื่องแล้วมันไม่ปลดล็อกเพราะว่าผมใส่ N นะครับพอใส่ N ไว้อะมันยังมีไฟเลี้ยงอยู่ตอนที่เราดับกุญแจเนี่ยมันก็เลยแบบว่าไอ้นี่อ่ะผมใส่ P นะ ฮึบ นะผมใส่ P นะเสร็จแล้ว ผมจะดับเครื่องนะครับอ่ะผมจะให้ดู กุญแจอ่ะให้ดูล็อกฝั่งนี้แล้วกันนะง่ายหน่อยอ่ะนะผมดับเครื่องนะครับ เห็นไหมพอดับเครื่องแล้ว รถมันจะปลดล็อกเอง เห็นไหมครับ ทีนี้ จริงๆแล้วเราเปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวจะทำงานใหม่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเลย เราไม่เปิดประตูตอนนี้รถปลดล็อกอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราจะวิ่งดูอีกทีนะครับว่า เขาจะล็อกไหมนะ โอเคเป็นอันใช้ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเราขับรถไปวนรอบหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวขับกลับร้าน คันนี้ Mitsubishi แอททาหรือมิราจ อ๋อน่าจะมิราจมีประตูหลังด้วย แต่เป็นโฉมใหม่อ่ะก็เมื่อวานมี เพื่อน FC ท่านหนึ่งนะครับโทรเข้ามาปรึกษานะพี่ เจอมิราจเนี่ยเจอมิราจแอททาเนี่ย แล้วติดกล้อง Android แต่ว่าไม่มีปลั๊กตรงรุ่นผมก็เลยตัดต่อทีนี้รถไฟโชว์กระจุยเลย เขาบอกว่าค่า CAN มันเพี้ยนเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับ ไม่มีปลั๊กตรงรุ่นอย่าไปตัดต่อมันนะบอกว่าทำไม่ได้ หรือว่าให้ซื้อปลั๊กเพราะปลั๊กมันไม่กี่ตังค์ เวลามันเสียแล้วมันไม่คุ้มนะครับผมบอกเลยผมแนะนำงี้ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยก็ดูคลิปช่างนั้นแล้วทำแล้วมันมีปัญหาไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะว่าในคลิปผมไม่ได้ตัดต่อสายนะครับแล้วผมก็ต่อเข้าไปเลยนะเสียบปลั๊กได้เลยนะลองสังเกตดูนะครับในแต่ละคลิปนะถ้าคันไหนตัดต่อได้ก็จะตัดต่อนะครับอย่างพวก D-Max เงี้ย Vigo เงี้ย Revo ผมยังไม่ตัดต่อเลยกลัวเจอที่มันเป็น CAN นะครับถ้าเป็น CAN ขึ้นมาตัดต่อรถลูกค้าพังนะ มีปัญหานะครับแล้วห้ามมาว่าผมนะว่าเนี่ยดูคลิปผมมาทำแล้วทำตามเนี่ยแล้วมีปัญหาเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นนะดูวิธีด้วยนะครับคือทำไม่ได้ทำมีปัญหาแล้วโทรมาว่ากันไม่ได้นะ คือต้องดูด้วยว่าที่คุณทำมาถูกอย่างที่ผมทำหรือเปล่านะ แล้วก็ระวังให้ดีครับเรื่องสายไฟโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าเขาจะติดไอ้นี่ด้วย ออโต้กระจกขึ้นลงนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาลองดูแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ